สนมายุ60พรรษาจัดโดยโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยฝ่ายพระเภร่วมกับมูลนิธิศักดิ์พรซัพ์ได้จัดการ จัดอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์โรงเรียนสาธิธตจุลาลงกรมหาวิทยาลัยฝ่ายประถมและครูอาจารย์ผู้เข้าอบรมได้เป็นอย่างดีเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาศักยภาพในการเรียนการสอนเพื่อนําไปถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับสู่นักเรียนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติอันจะนำไปสู่การพัฒน,นาการศึกษาไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน พรสับพัฒนาการศึกษาไทยเพื่อบวงชนและแผ่นดินเกิด